ที่นี่ด้วยความที่น้ำประปามันดื่มได้เนาะ
อืม
มันก็จะ
<laughs>
ราคาน้ำก็จะแอบโหดนิดนึง คือจริงๆมันไม่ได้โหดหรอกแต่พอตีเป็นเงินไทยอะ
อ๋อ อืมอืม ใช่
น้ำที่เนี่ยขวดหนึ่งเท่าขวด คริสตัลอะเท่าขวด7
เขา
บาทไทยอะก็คือ3 เหรียญกว่า
ก็เป็นเหรียญสหรัฐเลยใช่ไหม
ๆอ่าเหรียญแคนาดา
ในแคนาดานี่กี่บาทไม่รู้อะ
ประมาณ27 บาท
อ๋อ สามเหรียญแคนาดาก็ประมาณ90เนาะเออตีไปกลมๆแต่มันเมื่อเทียบกับว่าแต่มันด้วยความที่น้ำประปามันกินได้มันก็เลยแบบประมาณว่าเราจะกินน้ำประปาก็ได้ใช่ไหม
ก็27 28 อืม ใช่อย่างที่บ้านเราก็คือ
แต่แต่เธอก็ไม่ค่อยกินหรอ
กินเราก็กินแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะกรอกน้ำไปกินเพราะว่า
อืมอืม
บางทีอะมันน้ำมันมีกลิ่นอะ
อ่า
เรา แอบไม่ชินในบางครั้งมันมีกลิ่นมันมีรสเฝื่อนๆเนี่ยที่บ้านเราก็คือจะมี
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวกรองน้ำอะเป็นเหยือกแล้วก็มีตัวกรองน้ำข้างในก็คือเปิดน้ำก๊อกอะใส่เหยือกให้มันกรองกลิ่นกรองอะไรให้
อ่า
แล้วก็กินน้ำที่กรองแล้วแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ก็คือเปิดจากก๊อกนั่นแหละ
อ่าอย่างน้อยก็มีตัวกรองให้เราสบายใจเรื่องกลิ่นใช่ไหมแล้วเราจะได้พกพาไปนู่นนี่นั่นได้แต่ถ้าแบบเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราก็อาจจะต้องซื้อใช่ไหมสามเหรียญ
ใช่ ใช่หรือว่าแบบแต่ส่วนใหญ่ทุกที่
90 บาท
จะมีที่กดน้ำให้ หมายถึงว่าเวลาไปซูเปอร์ไปเดินห้าง อะไรแบบเนี้ยจะมีที่กดน้ำให้
อ๋อ
สวนสาธารณะก็มีนะมีที่กดน้ำให้แต่ว่า
ปีเหรอ ปีเลยใช่ไหม
มีแต่ว่า ใช่แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะกล้ากินหรือเปล่าแต่เราเห็นคนที่นี่ก็กินกันนะแบบเปิดก๊อกแล้วก็เอาปากเจาะเลยแบบเนี้ยก็มี
อ๋อ อ๋อทำไมเธอถึงไม่กล้าเหรอ
แต่ฟิตเนสเนี่ย เรา ไม่รู้สิเราแอบชินกับการกินน้ำกรองมากกว่าแต่ว่าแบบเราก็เลยเลือกที่จะพกออกไปข้างนอก
อ๋อ ความเคยชินของเราเนาะ อืม
ใช่เราก็เลยเลือกที่จะพกออกไปข้างนอกแทน
อ๋อ เพราะว่าปกติเราก็จะพกประมาณ ถ้าเกิดแบบจะหนึ่งวันให้พอจริงเราก็จะพก1.5 ลิตรสองขวดเลย
ใช่ใช่แล้วเราเป็นคนกินน้ำเยอะด้วย
<laughs> เดือดเดือดเลย ใช่เราก็ชอบกินน้ำเยอะเหมือนกันก็เลยจะพกไว้ตลอด
ใช่แต่ว่าถ้า บางทีไปเรียนอะคือเราต้องแบกโน้ตบุ๊กด้วยอะไรเงี้ยอุปกรณ์การเรียนมื้อกลางวันอะไรอย่างนี้อีกบางทีเราก็จะเอา
อ่า
เราจะกรอกน้ำใส่กระติกเราอะไปแค่แบบครึ่งเดียวเราถ้ามันหมดอะเราก็จะใช้เราก็ไปที่ตึกเราอะมันมีเครื่องกรองน้ำเหมือนกันก็จะลงไปกรอกหลังเลิกเรียน หรือถ้าไอห้องที่เครื่องกรองน้ำมันจะอยู่ในห้องแบบห้องออฟฟิศอะถ้าออฟฟิศมันปิดอะเราก็จะกรองน่ะกรอกน้ำก๊อกมากินแต่ เราอะจะใส่ฮอน
ทำไมอะ
ไอที่เป็นลูกเล็กๆอะลงไปในน้ำเพื่อให้มันกลบกลิ่น
ทำไมอะ โอ้โห
เพื่อให้มันกลบกลิ่นเออ เราจะทำแบบนั้นแทน
ไม่งั้นต้องติดจมูกชิมเลยใช่ไหม <laughs> ติดจมูกดื่ม
ใช่ใช่ไม่งั้นมันกลิ่นมันค่อนข้างแรงสำหรับเราเราว่าเราเลือก
กินมันเหมือนอะไรเหรออยากรู้อะ
มันกลิ่นแบบกลิ่นดินดินอะบอกไม่ถูกอะ
อ๋อ
กลิ่นเหมือนดินอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เลย
อืม
แก้ปัญหาด้วยการอะถ้าไม่อยากแบกหนักแล้วจะกินน้ำที่เนี่ยคือมันก็ไม่ได้ไม่สะอาดด้วยนะกรองแบบกดมามันก็เป็นน้ำใสๆปกติไม่ได้มีตะกอนไม่ได้มีอะไรเพียงแต่มันจะมีกลิ่นดินกลิ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่ฮอนเม็ดเล็กๆอะลงไปเม็ดหนึ่ง เพื่อให้กลิ่นฮอนอะมันไปกลบกลิ่นอื่นแล้วก็กิน
อืม อ๋อช่วยได้เยอะเลยเนี่ย
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะแล้วก็กินได้ปกติเลยรอฮอนละลายแล้วมันก็เหมือนน้ำปกติอะ แค่มีกลิ่นฮอน <laughs> นิดนึง ก็จะสดชื่นสดชื่นหน่อย
ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าเอาไปใช้เหมือนกันเนาะเออสำหรับคนที่แบบว่าต้องดื่มน้ำต่างประเทศที่เขาบอกว่าดื่มได้แต่เรากินไม่คุ้นชินกินนะเนาะ
ใช่ แล้วก็ฮอน XS มันก็เม็ดเล็กๆถูกไหมล่ะ มันก็จะละลายง่ายแล้วมันก็พกง่ายตลับเล็กๆ คือบังเอิญเราเอาติดกระเป๋ามาพอดีแล้วเราก็เลยแบบ มันเกิดจากความบังเอิญด้วยที่แบบมีครั้งหนึงที่เรากินอมฮอนเสร็จแป๊บนึงแล้วเราก็กินน้ำทั้งที่มันเป็นน้ำกรองแต่เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้กินว่ะ หลังจากนั้นอะมันมีครั้งหนึงเราก็เลยแบบอ่ะเปิดใจลองกินน้ำที่กรองจากก๊อกเลยโดยที่ ไม่แบบไม่ได้ใส่อะไรตอนนั้นอะไม่ได้ใส่อะไรเลยก็คือกดมาแล้วแบบ มันมีกลิ่นอะเราก็เลย ไหนลองใส่ฮอนไปสิเผื่อมันช่วยได้
อ๋อแล้วตอนที่แบบกินแบบมีกลิ่นตอนครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
อืมรู้สึกมันก็อีอะเราก็หน้าแย่
<laughs> นั่นสินะมันคงเหมือนว่ากินน้ำดินนะเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนมีดิน เออไม่คุ้นชินอะเนาะ
ๆใช่ใช่
อืม
มันไม่มีรสอะแต่มันก็มีกลิ่น ปลายๆอยู่ดีอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้บ้านเธอเอาน้ำทำอาหารป่ะหรือต้องกรองก่อน
กองกองหมด
อ๋อจะได้ไม่มีกลิ่นเนาะอืม
หุงข้าวก็ใช้น้ำจากเหยือกที่กรองแล้ว อืม
อ๋อ
ก็ใช้แบบนั้น
แล้ว แล้วเวลาทำอาหารนี่